ตะหลิวหยิบได้เลย แปลงเป็นเลนิวได้วลาดมันจะเล่นคู่กับโซลกะครับเพื่อให้วลาดยื้อโซลกะ spam concept มีแค่นั้นนะ เนี่ยเราแปลง เลโนเวอร์ได้เลโนเวอร์ default เหมือนจะมี4ใช่ไหม เรามี5นี่หว่า คือถ้ากูได้ตีทิ้งอะ พับได้ปะถ้าผมได้ตีทิ้งผมได้ดากอนิกแล้วนะ วลาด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 ท่องไว้วลาดวลาดวลาดีเมอร์ อะฮะ คนดูผมใคร donate มานะที่ผมขอโทษว่ะเกมหน้านะครับคุณโนวา เราไม่สามารถปฏิเสธสิ่งนี้ได้จริงๆครับผมไม่สามารถปฏิเสธสิ่งนี้ได้จริงๆ ขออนุญาตเลื่อนนะครับ เลื่อนดิบ้าเปล่าเคี้ยมาขนาดนี้ใครจะไม่เลื่อนบ้าเปล่าไพ่มากูก็ไม่สนใจไพ่เคี้ยอะไร โอ้โหโอ้โห
Nakama.
Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม เปิดเติมเกม TFT Mobile ในราคาสุดคุ้มถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์พร้อมทั้งบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม TFT Mobile บนเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้อีกนะ พร้อมกับบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งคุ้มแบบนี้ต้อง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม เฮ้ยฉันมีตีทิ้งคนดู คนดูอันนี้ผมไม่ได้พูดอะไรนะครับเอ้ยผมมีสิ่งที่ผมอยากพูดถ้าผมมีตีทิ้งผมดากอนิก5ด่าน 2-1 ว่าแต่ดากอนิก5ไม่ได้ไม่มีตังค์ คือถ้ามีตีทิ้งคือเกมจบไปแล้วอ่ะมีถ้าเป็นกระทะ Holy fucking shit ที่มีกระทะคือจบไปแล้วอะแบบได้สร้างประวัติศาสตร์ใหม่หน้าใหม่ขึ้นมา 2-1 2-1 มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วปะเพราะว่ามันเวล5ไม่ได้ เร็วสุดอาจจะ 2-2 2-2 ตังมันพออยู่8 บาท พี่ออกช่องจีนเลยนะครับ <laughs> มีคนดากอนิกปะ ไม่มีผมเช็คแล้วเมนูขออนุญาตเลื่อนนะครับนานๆดากอนิกจะมาส่งขนาดนี้ออกเป็นดากอนิกอีกต่างหากดาบร่วมกระทะอะผมไม่คาดหวังเยอะนะเราหา รีฟอร์สไม่ได้อยู่แล้ว ผมก็แค่ดาบร่วมกระทะอันนั้นเยอะนะครับ ไม่เห็นเยอะเลยเยอะยังไง เอาใหม่ไข่เบอร์4ไข่เบอร์4กาลิโออะผมชนะปะถ้าผมชนะผมขาย2ตัวนี้แล้วกดขึ้นเวลดีกว่าเพราะว่าผมจะเลเวล5ขอชนะได้ปะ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 ยิงผมเล่นผิดหรอผมไม่น่าลงนูนูเลยเวล5วัด 2% ชนะได้เปล่าแต่เข็ดยังไม่ตายเลยอะ ไอเทมมันก็ไม่มีอะไรให้ใส่อะแค่แพ้ว่ะเอ้ยแต่ว่าอย่างนี้ได้นี่ ไงเนี่ยเอ้ยไม่ได้มันต้อง8 บาทกูทำอะไรกูเนี่ย <laughs> ผมทำแรงผมวะ คือผมอยากเลเวล5แล้วก็วัดดวง 2% อันเนี้ยผมได้ไข่เบอร์3มากระทะมี2ภาพที่ดูเวอร์นะครับ1คือกระทะดาบร่วม2คือได้กาลิโอด่าน225กาลิโอฟีโลอะ
โยกหน้ามาเป็น member
ไข่เบอร์3ผมเคยได้กาลิโอผมก็เคยได้มันดวงอะเพื่อคุณขอกอครับ22เดือนแล้วคุณครับไปลืมเดือน23 24ด้วยครับนี่เดี๋ยวไม่ออกก่อนนะนี่กูแพ้ขนาดนี้กูยังไม่ออกก่อนอีกกระทะมันไม่ให้ผมอยู่แล้วปะต่อให้มีกระทะก็ตามไม่มีอยู่ดีโนกระทะหยิบดาบนะครับได้บัตเตอร์25ครับคนดู 2% เกมมาขนาดนี้แล้วปะไอ้เชี่ยดากอนิกมาตั้งแต่ด่าน1 augment แรกเป็นดากอนิกมันมาขนาดนี้แล้วเกมเล่นเป็นหน่อย แค่มันเล่นเป็นจริงวะ มันเล่นเป็นจริงนะ แต่มันไม่ใช่ตัวที่อยากได้อะเด็ดากอนิกมา3ตัวไซล่า2ตัวเซตตัวหนึ่งเลยความรู้สึกครับเนี่ยแล้วผมก็ทำดากอนิกด่าน2ไม่ได้อีกแล้วรอบหน้าโอกาสสุดท้ายละ2 2 6 2 7 2 7ได้ผมไม่นับอยู่ดีเพราะมันก็คือ3 1เว็บหินเสกคอนครับเว็บหินเสกคอนก็ได้อะเราเอาทุกทางเลยเหรอ ตอนนี้คือเอาทุกทางนะครับ1คือฟีโลกาลิโอ2คือได้คอน พี่ต้องเอาทุกทางอ๋อผมมีอีกทางหนึ่ง3ไข่มันจะแตกตอนเว็บมอนพอดีได้กาลิโอ เรามีตอนนี้เรา option เราเยอะมากครับ นี่ไข่กำลังแตกรอบหน้า option เราเยอะมากมี3 option นะครับในการได้ดากอนิก5ด่าน31 option ที่1คือได้ค้อนนะครับ option ที่2ไข่แตก option ที่3ฟีโลกาลิโอ ไข่เสกค้อนไข่ไม่เสกค้อนไม่มีขอขนาดนี้ต้องมาลักดังจริง ผมเห็นด้วยได้เล่นพวกนายอย่างอิ่มหนำสำราญ4ไม่มีข้อได้ถูก โอ้น้องไม่ให้ความหวังผมเลยผมชนะผมได้20 บาทนะขาย2ตัวนี้เพราะมีโอกาสที่เราจะได้ ดากอนิก5ถ้าดากอนิก3มาผมอยากเล่นคู่กับ Abomination แต่ดากอนิก5มันไม่ได้ เหี้ยไข่คนดูไข่เราลุ้นไข่ดีกว่า ไปไกลเลยไข่ผมไปไกลเลยคนดู option ที่1กับ option ที่2เราหายไปแล้วนะครับไข่กับฟีโลกาลิโอเราหายไปแล้วจริงฟีโลกาลิโอคุณก็ต้องตัด choice ไปแล้วตอนนี้เหลือ choice เดียวนะครับก็คือค้อน <laughs> ลูกแก้วสุดท้าย ไอ้เหี้ย ไม่ได้อะไรเลย เกมโคตรกากเลย so sad ว่ะคุณซูไม่ใส่ใช่ไหมเดี๋ยวนะผมใส่อะไรได้วะ IE นะใส่ได้เลยซูไม่ใส่อยู่แล้วเพราะว่าก็ต้องเก็บไว้ เฉลยข้อ4ครับผิดทุกข้อ เสียใจอะเมื่อกี้ขายแอชเพราะเอาดอกเบี้ย50 บาทนะเรามีไซร่า2ดาวแล้วเสียใจจับแล้วเราต้องไปคาดหวังอะไรอีกรอบหน้าคุม item พอคุม item ก็คือได้เลย เราก็จะได้ Dragonic 5ด่าน33 32รอตะหลิวกลายเป็นกระทะ33ผสม ไม่มีคุม item แต่ว่ามันมีอยู่นี่ใช่ปะ เชี่ย What the Forge ว่ะ อยากเล่น What the Forge จัง อยากเล่นอะ แต่ว่าผมต้องเก็บไอ้นี่ไว้ใช่ไหม อันนี้ผมจะเก็บไว้นะ ล็อตอะ CC เฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้ combo กันปะเนี่ย แต่มันตีช้าเดี๋ยวคนดู ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แต่ผมว่าซิลเวอร์แมดอนไอ้ที่เซตเนี่ยได้ที่กูต่อยขี้แตกเลยปะเนี่ยอันเนี้ย อันนี้ ขี้หลุดออกมาปะครับอันเนี้ย ถามจริง ชาร์จต่อยทีขี้หลุดออกมาเลยนะ แบบอันอยู่ก็คือแบบ อันไม่ไหวโอ้ยจะตายไปแล้ว <laughs> ขี้ไม่ต้องเบ่งเหรอ มาดิ มาดิทำไมมันเจ็บจังอะ ทำไมภาพไม่เห็นเหมือนที่เรา โมเมนต์ไว้เลยวะ ไหน damage ก็เนี่ย damage 1,800ภาพมันไม่โมเมนต์เหมือนที่ผมโมเมนต์ไว้เลยเฮ้ยไข่สามนี่ไข่สาม รักฉัน รักฉัน เฮียงรักกูมากมั้งไอ้สัส มึงรักกูมากมั้งไข่สามตัวโคตรกากเลยสัส เดียลุงหลัง เดียไม่ไหวน้องต้องเอา Horizon ให้เซต ไม่คุ้มเด้ผมอยากได้ตังค์จากไอ้นี่เอ้ยแต่ผมต้องเอาเซตยืนตรงกลางเอาตังค์ก่อน อย่างน้อยมาเอาตังค์อะแล้วใครใส่บิวนี้โหดเนี่ย AD late game 5 บาทไม่มีสักคน5 บาท AD late game ไม่มีสักคนแม่งมีแต่ตัวเวท fighter ตัวหน้าใครแจ็คนึกออกแค่แจ็คตัวเดียวแจ็คซิลเวอร์แมนนะแต่อันนี้เล่นได้หลายคนเลยนะ Horizon Focus อะโฮลิแบร์เล่นได้ ไอเวนเล่นได้เมื่อไหร่ผมจะ Dragonic 5สักที ผมหยิบอะไรไปก็ได้นะเพราะยังไงมันก็เป็น artifact หมดแล้วเมื่อกี้ได้ตังค์ ได้มา3 บาทผมให้ยืนตรงกลางให้ stat มันเต็มให้ stack มันเต็มไป damage เท่าไหร่ 3,600 มัน ที่มันช้าไปแล้ววะน้อง นี่ โดนกูใช่ โดนกู <laughs> ไปเลย <laughs> เมื่อเซตมันพึ่งพาไม่ได้ มาแล้ว ปัก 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 <laughs> ต่อยก็ช้าเลย ปัก ไม่มีใครพึ่งพาได้สักคน <laughs> เลี้ยวพึ่งพาพี่ใส่ว่าง้างเป็นกิโล <laughs> อย่าหาจัดเมื่อกี้หาจริงคนดูบอกเลย ไอเทมแสง กันเบสแสงดีสุดอะไม่จริงก็บัตเทอร์เตอร์แสงแต่ผมชอบกันเบสแสงอะมันดูดเลือดบูชิดเดี๋ยว คาริตะกี้ค่ะไอเอ็นถามมาคาริต้า damage เท่าไหร่600กว่าแต่ว่า mana เป็นล้านเลยนะคาริต้า damage 600 damage แรงกว่า3ดาวนะครับแต่ mana 120 <laughs> ดูดิอาจารย์ damage คือแรงกว่า3ดาวไปแล้วอะแต่ตีช้าสัตว์ มาแล้วครับ นี่ นี่แน่ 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 นี่ผมว่าไปใส่เซตเก่งเลยกว่า เดเวนสึเก่งไหมไม่มีใครเก่งอ่ะมันต้องเป็นตัวข้างหน้าผมเห็นแล้วเหนื่อยพี่ เยี่ยเหนื่อยจริง อันนี้เหนื่อยจริงผมเห็นด้วย กลับไปที่เซตดีกว่า อย่างน้อยเซตยังได้ยังไอ้นี่เอาตังค์ให้เราได้กาลิต้าไม่ได้กว้างมานาเป็นละ ก็บอกแล้วไม่ได้กว้างเป็นตัวมานาเยอะ เฮ้ยโอ้โหแม่งเพิ่งจะมาสัตว์กาลิโอ แต่จริงๆมึงมากูก็ไม่ได้ดีใจนะ เดี๋ยวนะ ถ้าผมเล่นได้แค่กี่ turn เอง1 2เอ้ยเดี๋ยวใครวะไม่ได้ลงใครอ่ะอ๋อไม่ได้ลงอูด้วย ผมกำลังจะพูดว่าผมได้เล่นแค่กี่ turn เองเนี่ย1 2 3 4 5ได้เล่นแค่5รอบเอง แล้วตะหลิวผมควรเก็บไว้รออะไรวะง่ายสุดคือทหารม้างั้นผมสแลมอันนี้เลย เฮ้ยคอนเชอร์ มาช้าแบบนี้ ทุยมาช้าแบบนี้มันต้องให้ไข่เบอร์อะไรครับ เบอร์อะไรเบอร์อะไร เบอร์อะไร พิมพ์ลงด้านล่างเลยครับใช่ผมจะตายอยู่แล้วมันเราเลือดเล่นไม่พอดิเบอร์10มีเบอร์10ด้วยเหรอวะ เลือดไม่พอเล่น เคนกูให้อะไรผมหยิบกลางได้กันนะเอา artifact เยอะๆกระทะไอ้เหี้ยมึงมาตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วสัตว์กระทะ ผมว่าผมเพิ่มช่องโง่ๆไปเลยอะ4 บาทอัปเกรดไม่เอาเอานี้ วิธีโม่มาวะ โอ้โหมีแต่ของใช้ยากๆ เดี๋ยวนะทีโม่ใส่อะไรได้อีกอะ เอาไม่ต้องผสมกัน ได้อะไรได้อะไรอะได้อะไรอะ อะไรอะเอ้ยลอยกลับมาดิ ฮัลโหล กูได้อะไรวะ ได้ Inner Vested ก็คืออารมณ์เหมือนได้บูบัฟได้โชจิน ทีโม่กันเบสแสงเกมพลิก กันเบสแสงเกมพลิก เบสแสงเกมพลิก เมื่อกี้ได้ไข่เบอร์อะไรไม่ได้ดูเลย เบอร์3อู้ อู้อู้อู้ อู้ไข่ผมใหญ่ไหม ไอคนดู ไข่ผมเป็นยังไง เดี๋ยวขึ้นเวลรอบหน้านะครับ เฮ้ยผมขึ้นมาเลยดีกว่า มาหวดไข่ โดนฮุก เดี๋ยวย้ายทีโม่ก่อนต้องมายืนกลาง อันนี้มันทำอะไรได้นะผมลืม ได้รับมานาสูงสุด 2% จากการสุดครั้งที่โดนโจมตีคือมันเหมาะกับแท้งใช่ไหม แต่มันไม่มีอะไรให้ทีโม่แล้วอะไม่มีสามเหลี่ยมไม่มีอะไรอะ เฮียทีโม่กันเบสแสงเกมพลิกผมพูดแค่นี้แหละ เฮ้ยเชี่ย เอาเอ้ยบังคับตายบังคับตายน้อง1-1กูกำลังจะด่าเลยมึงโยนไปไหนของมึงทีโม่ไอเด็กเหี้ยกี้มันโยนไปไหนของมันวะทีโม่ดับร่วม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 ไปกูไปกูไปกู โอเค ผมโลเจอทีโม่ผมสบายผมสบายเลย Give me ทีโม่ please อยากได้ลูเดนอ่ะอีกอันนึงเป็นลูเดนได้ปะ ลูเดน ลูเดนยังไงวะ โอ้ไม่เจอทีโม่อะ ลูเดนยังไงวะน้องเล่นอีก2รอบนะครับ4-5กับ4-6แล้วก็ drop ดากอนิก ของแทงกาเลโอคือโหดเหี้ยๆนะผมพูดแค่นี้ โหดมาก loop regen เลือดศัตรูตีช้าแล้วก็มี loop mana เด้งอีกอันหนึ่งของกาเลโอคือโหดมาก มีไอของเซตนี่แหละผมไม่รู้จะไปใส่ให้ใคร อุ้ยทิทนาแม่งกระโดดหลบแอดยิงเหี้ยเก่งเกินไปปะ เก่งเกินไปเปล่าน้อง พูดได้เลยว่าสบายสบาย
No one escapes my bow.
ผมพูดได้ เลยว่าเกมนี้เรา สบายละ จริงๆของเซ็ตก็ดีปะไม่ดีแค่มอลไม่ดีแค่ ซิลเวอร์แมร์ดอนเดี๋ยวตีทิ้งก็ได้ เอานี่ให้เกวน ฟิดเดิลติดทีโมเอาเหรอลืมดูไหนวะอ๋อเออว่ะ สวัสดีผมครับผมครับแต่ไม่ทันละ คุณดูกันเบสแสงทีโม <laughs> เหมือนเลือดฉันจะเต็มตลอดเวลา <laughs> เหลือแค่เทอร์เลตอะ เลือดฉันมันเต็มตลอดเวลา เลือดฉันมันช่างเต็มเลือดฉันมันช่างอิ่มใบสุดท้ายขอเบอร์5ทิ้งทวนได้ปะเบอร์5ทิ้งทวน ดากอนิกอย่าทำให้ผิดหวัง โอเคโอเคเบอร์4ทิ้งทวน มาเกตโอ2ดาวมา ขาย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 
The helpless fight, the hardened live.
มองกูเมล เดี๋ยวรอตีทิ้งครับฟีโดผม2ดาวยัง2แล้ว เนา2เนาช็อต เร็วเร็ว กระจกเงา เฮ้ยใส่ได้อันเดียวเหรอ อะไรวะ ผมลงเร็ว2ตัว เฮ้ย ไอ้เหี้ย โอเคลูลูเฮกให้ลูลูเฮกให้เรา ลูลูเฮกให้เรา มาแล้วมาแล้วเพื่อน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 มาแล้ว มันไปจับเกวนมันไปจับเกวนมันไปจับเกวน ไม่ต้องไม่ต้องยุ่งกูไม่ต้องยุ่งกู ไม่ต้องมายุ่งกับผมเฮ้ยผมไม่มีของทีโม่เพิ่มเลยอะใช่ปะหรือเราใส่เดดิฟายวะไม่คุ้มดิผมไม่มีของทีโม่เพิ่มอะอยากจะขึ้น10นะครับที่ผมไม่โลเพราะผมจะขึ้นเลเวล10ทีโม่ไม่ซื้อแล้วไม่มีเลือด โอ้ยโอ้ย โอ้ย แซ่บๆเลยน้องเหี้ยยิ้มแก้มปีเลย
Let's see all the colors.
อย่ายิ้มแก้มปีเลย
Witness the fury.
แก้มปีเลยนี่แก้มปีเลย โอ้โห ไข่เบอร์5แล้วมันช่างแก้มปริขนาดนี้นะครับ พวกคุณจะสู้ผมยังไง ผมถามหน่อย ผมถามจริงๆ ผมถามจริงๆ พวกคุณจะสู้ผมยังไง ลุกลูลูไปเลย ไฮเมอร์วอลลีแบร์ วอลลีแบร์ จริงผม drop ใครได้นะ drop กาลิโอได้ใช่ไหมตอนนี้ ตัวไม่มีประโยชน์ item เบิ่ม เร็ว2ตัวไม่ใช่เร็วมีกระจก สัตว์ กูเกือบเชื่อนะดีนะกูจำได้ เร็วมีกระจกไอ้เหี้ย2ตัวคุยอะไรล่ะ ผมเอาทีโม่ยืนริมได้นะเพราะว่าเดี๋ยวเร็วมันจะ stun ให้ เร็วผม drop ไม่ได้อะเร็วคือตัวละครกันตัวล้วงอะ ก็คือถ้าเกิดเราโดนเวโก้ล้วงแล้วเวโก้เขาไม่มีต้านซีซีหรืออะไรเงี้ยเร็วจะ stun ให้ผม ผมต้องเก็บเร็วไว้กำไว้ให้แน่นกำเร็วรุ่นพี่เร็วไว้ให้แน่น มีตาอะไรที่ผมเพิ่มได้เราหยิบตานี่ได้นะดอนบิงเกอร์โอเคหยิบไม่ได้แล้ว ก็หยิบที่อะไรก็ได้แพงสุดอะไรก็ได้แพงสุด นี่ก็ได้ กระจกทีโม่เพื่ออะไร <laughs> มึงเห็นทีโม่ตัวเดียววะเนี่ย damage บ้าระห่ำเนี่ย จะ2ตัวไปทำไมวะอีกตัวหนึ่งแยกล่างมาก็ไม่มี item เราเอาตัวที่ไม่มีประโยชน์ต่อทีมเราไปใส่กระจกดีกว่าอีกแบบวอลลีแบร์อย่างเงี้ย double วอลลีแบร์ double เร็วเร็ว stun ให้ได้ โอ้โหได้มาอีกแล้วผมได้มาอีกแล้ว มิดเทน ผมว่าผมอยากได้เลือดทีโม่อะไม่เอาไม่เอา มิดเทนมันดูกระจอกไป มิดเทนไอ้นี่ไปก่อนแล้วกัน หมีฮอริซอนผมรอหมี2ดาวอยู่ เดี๋ยวดับนอติลุส ไนมันเกิน บูม เฮ้ยเคลเคลเฮ้ยแปลกแปลกแปลก แปลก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  แปลกแปลกล้าน้องแปลกล้า รีดีม8อย่าเพิ่งตายขอร้องโอเค แปลกๆล้าแปลกๆล้า ขายนี่ลงอัจชัน กาเลน2ดาว เฉยไม่ต้องขายนี้ นี้ นี้ ใครมีเกาะวะ เวนผมไม่2 ดาว damage ไม่พออะ เฮ้ย เร็ว stun เร็วเร็วเร็ว stun เร็วเร็ว stun เร็วเร็วเออสวยนั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ stun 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 เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละมึงล้วงกูไม่ได้สัตว์ กูเนี่ย position god ไม่ได้จะรู้เรื่องไอ้เหี้ย ไม่ได้จะรู้เรื่องมึงเอาเวโก้มาล้วงแล้วไงแล้วยังไง แล้วยังไงน้องแล้วยังไงน้องมึงเอาเวโก้มาล้วงแล้วยังไงพี่ก็รอดอยู่ดีเร็ว stun ผมอยาก ให้มิดเทนให้ไอเนี่ย นักโหนเนี่ยโหนของเรานี่ดีกว่าลูลูมาซีซีแล้วมังกรแจกลูเดนเออผมอยากได้ลูเดนทีโมมากเลยตอนนี้ เชี่ยกู บ้านกูมีแต่ค้อนหรือไงเหี้ย โอ้ย ยึดแม่ของแท้งเต็มไปหมด ไม่มีตังค์ซื้อวอลเลย์แบร์ เหี้ยมีแต่ของแท้งไอ้สัส บึ้ม เดี๋ยววอลเลย์แบร์2ผมแยกล่างวอลเลย์แบร์ได้นะคุ้มกว่ากระจกวอลเลย์แบร์ แต่เรา top four แล้วนี่หว่า ไม่รู้อาร์คชันผมโหดโคตร แต่เหมือนจะได้5 บาทพอดีไม่ต้องไอ้นี่ top 3เหลือบอร์ด Skirmisher 10 What the heck ไอ้เชี่ย Skirmisher 10เนี่ยน่ากลัวมันมีโอกาสล้วงทีโม่ผมสูงอะผม drop อะไรถ้าจะเปลี่ยนของทีโม่วะแม่งไม่เห็นมีอะไรให้เปลี่ยนเลย ต้องไปหวังให้เร็ว stun อย่างเดียวอะเร็วไม่ตันก็แตกอะแต่เรามีอาร์คชันกับเกวนอะเนี่ยมันเอาเวโก้มาล้วง ตันเร็ว เฮ้ยเฮียแม่งตันให้การเลนไอสัตว์แต่ว่ามันดูดไม่ตาย เออ ลูลูเฮกใครก็ได้ใครก็ได้ทำอะไรกับมันหน่อย เอ้ยไม่ตายเว้ยไม่ตายเว้ย ไม่ตายเว้ยอาร์คชันยังอยู่เว้ยอาร์คชัน ล้วงอะไรเฮ้ยชนะยัง มึงจะล้วงอะไรล้วงอะไรทีโม่กูไม่ตายหรอกไอ้สัตว์ มึงล้วงตั้งแต่ต้นเกมยันจบเกมมึงยังล้วงกูไม่ตายเลย มึงจะล้วงอะไรของมึงฮะ อันเนี้ยเหลือ redeem 8โอ้ redeem 8เคลมันไอ้นี่นี่หว่า Edge of Night ครับ เวโก้ดูดตายกี่โมง โอ้โหแม่งอาเฟ3อาเฟ skirmish กูสู้ไงอะ แต่ผมน่าจะชนะคนนี้นะ เปลี่ยนนี้เอา stat อะใส่เพื่อเอา stat เฉย เฮ้ยแต่ว่าเขาไปเจอเวโก้เอ้ยงั้นผมก็ได้ที่2อะเด้เอ้ยเขาไปเจอชื่ออะไรนะอักชันเอ้ยชื่ออะไร ไอตัว4 บาทอะอาเฟเขาไปเจออาเฟ ผมมีโอกาสแพ้อาเฟ3 ดาว อักชัน อักชันเอาให้ดิ เฮ้ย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 น้องไอ้เหี้ย เฮ้ยอ๋อบังคับชนะเหรอโอเคบังคับชนะ บังคับชนะน้อง พี่ยังอยู่ พี่บังคับชนะ เหลือเฟย์ผมสู้เฟย์ยังไงวะ เดี๋ยวนะผมต้องทหารม้าเกวนวะ ทหารม้าเกวนอันนี้เกวน นี้เกวนนี้กาเลน มอเตอร์ฟอร์ดเบิ่มเบิ่ม แต่ผมเปลี่ยน ทีโมวินาทีสุดท้ายนะ ไอ้เชื่อแอคชั่นมันยืนติดอะ แอคชั่นมันยืนติดไม่ได้เฮาอะ เชื่อแจ็คล้วงวะ ถ้าแจ็คล้วงผมตายนะเนี่ย เพราะว่าแจ็คมัน เป็น assassin อะ หมายถึงว่ามันได้ดันไงมันได้ประโยชน์จากไอ้นี่เยอะมากกว่า ประโยชน์จากเวโก้ที่เป็น skirmisher โอ้ยเฮีย มึงก็แค่4 บาท3 ดาวชนะกูควาย ไม่ได้เก่งเพราะว่าเหมือนที่ผมเคยบอกอะเวโก้อยู่ใน skirmish มันไม่มีประโยชน์อะคุณเห็นประโยชน์ของ เวโก้ skirmisher ไหมอะ ไม่มีประโยชน์เฮียเลยเพิ่ม AD ให้เวโก้แล้ว แม่งยืนแม่งโดดมาดูดอะทิโมบอกอะอยากดูดไปเลยดูดไปมึงดูดกูมึงก็ดูดกูไม่ตายกลับกันเมื่อกี้แจ็คแม่งโดดมาเป็น skirmish 10ตีไม่กี่ทีทีโมตายแล้วเมื่อกี้ข้อเสียอย่างเดียวคือผมเล่นทีโมยากเพราะว่าผมไม่มี item ชิ้นสุดท้ายให้ทีโมนะมันเป็นอะไรก็ได้อะเดดไฟแกปซอนย่าลูเดนกูได้อะไร ถ้าเอาเวโก้ใส่อะไรอะใส่โฮโลซ้อนลวงเอฟเฟกต์มีภาพไหมก็มีภาพอยู่มันก็จะยื้อให้เวโก้ฝั่งนู้นไม่ได้เอ้ย ให้อาเฟฝั่งนู้นไม่ได้ทำงานไง ผมได้แต่ของแทงเว้ย แค่ item artifact damage มีเป็นล้านกูไม่ได้อะไรเลย ผมมี House Crusher กี่อันเมื่อกี้จบเกมอะทีโม่2 จริงๆมีอีกเดี๋ยวตีทิ้งไป Death Defy กูมี3อันที่กูจะดูดดูดแล้วดูดอีก ไอ Death Defy เนี่ยไม่ค่อยโกรธ Death Defy ถือว่าดีนะถือว่าดี ของแท้งผมเยอะมากใช่ไหมของแท้งก็คือกาลิโอ3ชิ้น ไอกาเลนชิ้นนี้ก็นับว่าแท้งไอ้นี่ก็แท้งเนี่ย3 4 5ผมมี5แท้ง อรรถประโยชน์1ชิ้นอันนี้เรียกอรรถประโยชน์หมดเลยของเวทไปไหน ไม่ได้ของเวทสักอันของเวทไอ้นี่ม่วงก็ไม่ได้เจาะเวทม่วงอ่ะ ก็ไม่ได้ ลูเดนก็ เยอะแยะหมดกูไม่ได้อะไรสักอย่างแล้วถ้าเกิดผมไม่ใช้เฮาคัตเชอร์เนี่ยทีโมมันจะยืนง่ายกว่าเดิมครับเวโก้จะไม่สามารถล้วงผมได้แบบ 100% ผมแค่ยืนแบบ ขวาสุดเป็นสามเหลี่ยมอ่ะเขาจะล้วงทีโมไม่ได้ นี่ขนาดเขาล้วงทีโมได้เขายังสู้ผมไม่ได้เลยไอ้ที่ stun ได้ช็อตใส่ให้เวโก้ไปดูดเวเลออสอ๋อใส่ได้ใส่ได้เวโก้มันติดไอ้นี่นะติด Horizon Focus นะก็คือเวลามันยื่นมือขึ้นอ่ะมันก็จะช็อตรัวๆตึกจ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 ึกผมเคยเห็นคนเล่นอยู่แต่ทีโมมาช่วยชีวิตเรานะครับเราได้ทีโมเลเวล8 1ตัวดาบร่วม1ตัวแล้วก็ขึ้นเลเวล9เจออีก1ตัว2ดาวสบายบือกระดือโบก็เหมือนเดิมแพ้แค่4บาท3ดาวอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เรา spike มากกว่าทีโมนะครับก็คือไอเทมจากไข่5ไข่5คือแบบอะไร ไอเทมเบิ่มเบิ่มดีทีโมเอาเคลให้จริงๆเคลตัวละครที่เคลไม่ชอบอ่ะจะมีเวโก้ที่เดเวโก้มันแค่เป็นล้วงเฉยไม่ค่อยมีประโยชน์เลยตัวละครที่เคลไม่ชอบใน5บาทอ่ะคือไฮเมอร์ดิงเจอร์ครับเพราะว่าไฮเมอร์มีโอกาสโดนเคลสูง จริงๆแม่งอยู่ที่ดวงเว้ยมันไม่ได้จริงไม่ได้อะไรหรอกคือ skill ทีโมมันเป็น วัดดวงอ่ะมันไม่ได้ยิงกองใหญ่สุดยิงกองหลังสุดแม่งวัดดวงคือถ้าทีโมมันยัดเคล2ทีแม่งก็ตายละแต่เคลมันมี Edge of Night ไงมันเล็งยากแต่ตัวที่เคลไม่ชอบอะคือไฮเมอร์ดิงเจอร์ เพราะไฮเมอร์ดิงเจอร์เวลาไฟมันไปโดนด้านหลังเราเคลมันตายได้เลยแต่ถ้าเราไม่มีทีโมเราก็แพ้เคลนะเพราะเมื่อกี้ทีโมล่างจริงตายโผล่มาจากเฮนเลียนแล้วก็บังคับ 1-1 ชนะเหลือแต่ละตัวเหลือ 1-1 พอดีมันดีเกมนี้
ชอบตัวเองในแบบนี้ ชอบตัวเองเวอร์ชันนี้ เธอที่เข้ามา